สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summer War นะฮะ แล้วก็สวัสดีมิรักแฟนเกมนะฮะ วันนี้ก็คลิปที่2แล้วนะครับ พอดีวันนี้มีคนมาถามในแนวนะฮะ แล้วผมก็ตอบไปนะครับ คือเขามาถามผมแหละ แล้วก็ พอผมตอบไปใช่ไหมก็จะมี กลุ่มคนในแนวที่เขาเห็นต่างนะฮะ แล้วเขาก็มาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็เหมือนมาขันนั่นแหละนะฮะ จะว่ายังไงดี คือช่องที่ผมลงเนี่ยมันเป็นช่องของ บ้านใหม่ใช่ไหมเพื่อนๆมันเป็นช่องของบ้านใหม่เนาะผมทำมาให้สำหรับกลุ่มคนที่ เป็นคนที่เขาเพิ่งเล่นนะฮะอาจจะเป็นบ้านที่เพิ่งเล่นใหม่15วันหรือเป็นบ้านแบบบ้านเด็กน้อยที่ดอง ID ไว้แล้วไม่ได้เล่นมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้มีผัวน้ำไม่ได้มีฟ้าไม่ได้มีตัวดีๆใช้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยเป็นตัวที่ ผมเนี่ยปั้นขึ้นมาเองนะครับบางครั้งเป็นตัวที่ผมสมัคร ID เล่นใหม่แล้วมีคนบอกว่าพี่ เฮ้ยอันนี้ดีนะตัวนี้ดีนะพี่ลองปั้นหน่อยสิอะไรเงี้ยผมก็ รี ID มาแล้วก็มาปั้นนะครับผมเคยใช้ตัวแทนตัวฮิวเลือดนะครับเช่นฟานอย่างเงี้ยฟานเป็นตัวที่ไม่สามารถ เปิดใช้ได้ภายในวัน2วันบางคนเล่นเป็นอาทิตย์ถึงจะเปิดได้ใช่ไหมผมก็หาตัวมาใช้แทนฟาน ก็จะมีจะพวกลูลู ฮาปูไฟอะไรแบบนี้ใช่ไหม ที่ใช้แทนกันได้ แล้วก็ ผัวน้ำเป็นตัวละครที่จำเป็นมากในการลงหอคอยนะครับถ้ามี นี่คือแทบไม่ต้องปั้นเลยพวกหมีมืดมัมมี่น้ำอะไรแบบนี้นะครับแทบไม่ต้องปั้นไม่ต้องใช้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็แน่นอนครับมีหมีมืดกับมัมมี่น้ำซึ่งส่วนตัวผมเคยปั้นทั้ง2ตัวแบบเอาไปลงหอ ยันหอฮาร์ดอะนะฮะ ก็ได้คำตอบมาว่าหมีมืดดีกว่านะครับหมีมืดดีกว่านะ อย่างนี้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แต่ที่นี่ผมเจอบ่อยมากเลยเวลาที่ ผมมีคนถามแล้วผมบอกไปเนี่ยก็จะมีจำพวกที่แบบว่า ทำไมไม่ใช้อันนี้ล่ะ ฟิลมาสินู่นนี่นั่นอย่างล่าสุดเนี่ยเขาบอกให้ฟิลฟีนิกซ์น้ำนะครับคือผมไม่ได้ว่านะมันเป็นความคิดต่างก็จริงครับสามารถว่ามันจบได้ไหมผมว่ามันจบได้นะ ถ้าคนที่บ้านโตจริงๆอ่ะ แบบรูนแน่นๆเลยอ่ะใช้ฟีนิกซ์น้ำแช่แทนผลน้ำเนี่ยผมว่ามันจบได้นะ เพราะว่ามันจบได้นะครับแต่ถามว่า มันควรที่จะมาแนะนำให้กับคนเล่นใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เพื่อนๆคิดเอาเองนะครับฟีนิกซ์น้ำเนี่ยกว่าเพื่อนๆจะฟิลเนี่ย มาดูกันนะฮะ เห็นไหม1ตัว2ตัว3ตัว4ดาว ทีนี้กว่าเราจะฟิลอี3ตัวนี้มาอ่ะมีนินน้ำ เราต้องมาเปิดหาอะไรดีอะ ไม่มีเลย ตัวพวกนี้สามารถหาได้จาก dungeon ทั้งนั้นเลยเนี่ยหาได้จาก dungeon ทั้งนั้นเลย แบบง่ายๆนะครับ อ่ะต่อไปอะไรอีกอะฟีนิกซ์น้ำมีอะไรอีกอะโจ๊กนะฮะโจ๊กมีอะไรอุ้ยอันนี้ก็ง่ายครับ อันนี้ก็สามารถเปิดได้จากดันนะครับ แล้วก็มีแค่โกเลมน้ำนะครับ ที่อาจจะต้อง ผมไม่แน่ใจว่าโกเลมมีดันหรือเปล่านะครับ แล้วตัวต่อไปนะครับ เก้าหางลมนะฮะเก้าหางลม เก้าหางลมตืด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 อยู่ไหนว่าเก้าหางลม อ๋อนี่นะฮะ อันนี้ก็น่าจะมีด่านที่ drop ได้เนาะอันนี้ก็น่าจะมีด่านนะฮะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเปิดเอานะครับ เปิดหาจาก คัมภีร์ส้ม อ่ะเนี่ยได้แล้วเพื่อนๆที่ผมพูดมาเนี่ยหามาฟิลนะครับเพื่อจะได้แต่ละตัวพอได้แต่ละตัวครบ3ตัวเนี่ยปั้นขึ้น5ดาว แล้วก็พอฟิลฟินิกน้ำมาใช้ แล้วก็ปั้นฟินิกน้ำเป็น6ดาว อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เหรอมันผมส่วนตัวผมอะเคยปั้นฟินิกน้ำนานมากแล้วครับ เป็นช่วงยุคก่อนหน้านี้ เป็นปีอะซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหม มันปั้นได้ครับ ปั้นได้นะ มันก็ลงฟาร์มลงนู้นลงนี้ได้นะครับ ลงตี guild war ตีหา rune ได้ แต่ย้อนกลับไปตรงที่ว่าณตอนนี้มันควรทำหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ ตัวนี้มันเอาไปลงอะไรได้บ้างอะมันลงได้เยอะนะ แต่ถามว่ามีตัวอื่นที่มันลงดีกว่าไหม มีครับ ยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ย ผมไม่ได้ว่าเขาเลยนะ มันแล้วแต่นะมันเป็นความคิดต่างนะครับ ผมเข้าใจเขานะ ซึ่งจริงๆ ผมก็ไม่ได้คุยกับเขาด้วยนะครับ ผมคุยกับคนในแนวที่เขามาถามผม ฟินิกน้ำเนี่ย คุณจะไปใช้แทนผลน้ำใช่ไหม จากที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณมาตีอันนี้ฮะ นี่ฮะ หาจากดันเอาฮะ หมีมืด2ดาวครับ คุณไม่ต้องไปฟิลอะไรเลย up skill อะ up skill ฟินิกน้ำ up ยังไงครับ ฟินิกน้ำ up skill up ยังไงฮะ ต้องกินเดวิมอนถูกไหมครับ หรือไม่คุณก็ฟิลฟินิกเนี่ยมาทั้งหมดอีกเป็น10ตัวนะครับ กับหมีมืดนะฮะหมีมืด มีปลุก2ด้วยซ้ำนะครับหมีมืดเนี่ยมีปลุกอันนี้ปลุก2อันนี้ปลุกขั้นแรกนะครับ ต่อไปเป็นปลุกขั้น2คุณดู status ของหมีมืดดิที่เอามาตำแหน่ง stun แล้วคุณดู skill มันดิเพิ่มโอกาสที่คุณจะโจมตีติด critical 20%และหากโจมตีติด critical เนี่ยจะมีโอกาส 50%ที่จะทำให้ศัตรูมึนงง1 turn ผมคือใส่ตัว B นะ ใส่ตัว B มันก็ stun นะครับ ผมจะบอกให้ไอหมีเนี่ย ใส่ตัว B นี่ก็เอาเรื่องนะ แต่จากที่ผมลองมา stun เนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่า โดยที่ว่า มันไม่ stun จาก skill มันก็ stun จาก rune นะฮะ skill 2เนี่ย สร้างความเสียหายตาม max HP ของคุณไปยังศัตรูทุกตัว ตีหมู่ครับ ตามเลือดที่เยอะ แล้วก็ลดพลังโจมตีลง2 turn โคตรมีประโยชน์กับห่อ hard เพราะว่า มอน hard เนี่ยมันตีแรงมาก แรงสุดๆ เราหักดาบมันไปเนี่ย มันแทบจะตีเราแบบแทบ จะว่าไม่เข้าไม่ใช่อ่ะก็ตีเราแบบเกือบครึ่งหลอดอ่ะสำหรับตัว damage นะครับเห็นไหม skill นี้ฟาดศัตรูแล้วมีโอกาส 85% ที่จะลดเกจโจมตีศัตรูลง 25% เอาไปตีบอสก็ได้เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับเพราะมีตีลดเกจเนี่ย 85% เนี่ยลดไปอีก 25% นะครับตีบอสอะนะฮะคุณจะใส่ตัว B ก็ได้นะครับหรือใส่ stun ก็ได้แต่ถามผมจากที่ลองมาใส่ stun ดีสุดนะครับแต่ถ้ามี rune ตัว B เร็วๆจะจ๋าเลือดเยอะๆนะครับใส่ตัว B แล้วแบบเลือดแม่งเกิน 20,000 นะครับ speed มันเกิน 50-60 เนี่ย ก็ใส่ตัว B ไปนะครับ เนี่ย อันนี้คือหมีมืดนะครับ การอัพ skill อัพยังไงอัพ skill เพื่อนๆหาได้จาก อันนี้ฮะ เปิด scroll ขาวเพื่อนๆก็อัพได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว เปิด scroll ขาวเพื่อนๆก็อัพได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัว2ดาวเนี่ยจาก scroll ขาว ไม่ต้องกินดิเวมอนนะครับนี่คือสาเหตุที่ผมทำไมต้องสมัคร ID ใหม่มาเล่นลงช่องแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูเพราะว่าการที่ ผม มาพิมพ์บอกว่าเอ้ย ทำไมไม่ทำอันเนี้ยมันไม่ทำอันเนี้ยทำไมไม่ปั้นอันนี้ทำไมไม่ใช้อันนี้บางคนผมเห็นมาเยอะมากครับเมื่อก่อนอยู่ในแนวที่คนเยอะๆ พวกที่แบบ บอกแต่ตัวแบบต้องใช้ทรัพยากรเยอะๆอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งมันยุ่งยากเพื่อนๆผมก็เลยต้องมาปั้น 2-3 ดาวแล้วก็มาจกให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ถามว่า rune เนี่ยต้องใช้ rune ค่อนข้างเยอะไหมแน่นอนครับตัวที่เป็น 2-3 ดาวเนี่ยมันเป็นม่อนไม่ใช่5ดาวเพื่อนๆเราจะแบบว่าเฮ้ยมันแบบสะดวกสบายมี skill วื้อหวาเหมือนพวก5ดาวแท้อย่างเงี้ยมันก็ งั้น5ดาวแท้มันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมงั้น5ดาวแท้มันจะมีไว้ทำไมอ่ะถ้าเกิดมันแบบว่า skill มันกากกว่าพวก 2-3 ดาวอ่ะถูกไหมแต่ว่าม่อน 2-3 ดาวเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันอัพ skill ง่ายเพื่อนๆมันอัพ skill ได้ง่ายนะครับเนี่ย 2-3 ดาวที่ผมใช้เนี่ย อย่างคาวเนี่ย skill แม่งก็เต็มง่ายไหมเพราะว่ามันเป็นม่อน3ดาวนะครับมันมีดันตกมีอะไรให้ฟาร์มนะครับอย่างฟาร์มเนี่ยก็ skill เต็มง่ายกิฟฟอนลมอย่างเงี้ยเนี่ยมัน skill เต็มง่ายนะครับยกตัวอย่างอีกเขาบอกว่า ตัวนั้นตัวนี้มันเอาเคสล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัว5ดาวอย่างฟินิกซ์น้ำเนี่ยมาบอกว่ามันใช้แทนผลน้ำได้ดีกว่าเยอะมากๆเนี่ย ผมพูดถึงบ้านเด็กนะตอนนี้ผมพูดถึงบ้านเด็กนะบ้านเด็กที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเพราะคนที่มาถามผมเนี่ยเขาก็บ้านเด็กเขาไม่ใช่บ้านโต เอาไปฟาร์ม rune ใช่ไหมอ่ะผมมาให้ดูฟาร์ม rune นี่ผมเล่นมาเดือนนึงเนี่ยฟาร์ม rune เนี่ยผมฟาร์ม golem ได้ตั้งแต่10 11วันแรกเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ทีมฟินิกซ์น้ำเลยนะเพื่อนๆ นี่ผมจะใช้ให้ดูเนี่ย นี่ ผมใช้ทีมนี้นะครับไอ้11เนี่ยแป๊บนึงนะ นี่เอานี้ออกนะฮะใช้ตัวนี้ นี่ผมใช้ทีมนี้นะฮะเนี่ยทีมบ้านๆเนี่ยทีมบ้านเด็กเนี่ยทีมนี้แม่งก็ฟาร์มได้แล้วนะครับ3วัน4วันก็ทำทีมฟาร์มได้แล้วเล่นใหม่ๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัว5ดาวแท้เลยนะครับแต่ถามว่ามันฟิลมาใช้ดีไหม ที่มีให้ฟิวชั่นเนี่ยดีทุกตัวนะครับอยู่ที่การใช้งานของเราว่าจะเอาไปใช้เป็นตัวศาสตร์ตัวใส่ buff เกาะเนี่ยวาลมฟินิกน้ำดีหมดครับแต่ มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ผมมาทำคลิปบอกเนี่ยคือผมไม่แนะนำเพราะว่ามันเป็น ตัวที่ up skill ยากนะฮะแล้วก็มันทำยากกว่ามันเสียทรัพยากรเยอะกว่าคุณเอาตัวไปทำฟินิกน้ำเนี่ยคุณเอาไปทำแบบพาราดินแสงทำอีฟิตมืดอย่างเงี้ยดีกว่านะครับดีกว่านะเพราะแรกๆเนี่ยมันเพชรเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับมันได้เยอะก็จริงแต่ว่าเราเอาไปใช้ที่เราต้องใช้ก่อนจะดีกว่า ID ของเราก็จะไป ได้โตมากขึ้นนะครับเนี่ยเอาไปทำพาราดินแสงเอาไปทำ ฟิตมืดนะครับหรือว่ารอ เนี่ยทำสองตัวนี้แล้วแล้วก็มาฟิลโอดินไฟ จะดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอบแทนเลยที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมไม่รีบอ่ะ ผมอยากทำฟินิกน้ำอ่ะผมไม่รีบไม่เป็นไรครับ ทำได้หมดครับมันเป็น ID ของเรานะครับ ID ของเราเราเล่นเองมือถือเรานะครับเน็ตเราเราเล่นได้หมดนะครับคุณจะ ไม่ฟิลก็ได้นะครับคุณจะไม่ลงหอก็ได้นะคุณจะปั้น แพนด้าไฟนะครับคุณจะปั้นวาลมไปลงหอก็ได้นะครับแต่คุณอาจจะต้องใช้ rune มากกว่าคนอื่นเขานะครับการลงหอถ้าใช้ตัวละครที่ไม่เอื้อ ต่อการลงหอเท่าไหร่นักคุณอาจจะต้องใช้ rune มากกว่า ตัวอื่นๆที่มันเอื้ออำนวยนะครับอย่างถ้าคุณมีผัวน้ำคุณมีล่มไฟนะครับ ผัวน้ำล่มไฟ ราชินี เฟรี่อ่ะก็คือไอ้แฟนอ่ะนะครับข้าวแสงอย่างเงี้ยแวมไฟอย่างเงี้ยคุณอาจจะจบหอเอ็นได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้ rune เยอะนะครับ rune แค่บวก12ก็จบได้นะครับผมเคยลงไว้อยู่นะครับ rune แบบ10บวก12อ่ะก็จบได้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณใช้แบบโอดินไฟอย่างเงี้ย ฟิตมืดวาลมอะไรแบบเนี้ยนะครับคุณอาจจะต้องใช้ rune ที่แน่นกว่าตัวอื่นเขานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่เอื้อต่อการลง dungeon นั้นๆนะครับที่ผมแนะนำไปก็เลยกลายเป็นว่า ตัว 2-3 ดาวเนี่ยมันทำง่ายมันเหมาะกว่านะครับในการลงนะครับ เวลาผมพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบ ที่ออกมาพูดเนี่ยมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า เองก็เอาแต่แนวทางเองก็เอาแต่แนวทางเองนะฮะเองไม่ฟังคนอื่นเลยนะครับผมไม่ใช่ไม่ฟังครับเพื่อนๆผมจะไม่ฟังได้ไงผมนั่งรี ID มาเป็นไม่รู้กี่ร้อย ID แล้วอะนะฮะเล่นมาไม่รู้แบบ ที่เล่นจริงจังแล้วก็ปั้นจริงจังนะ ผมให้ไม่ต่ำกว่า50เลยผมปั้นขายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า50เลยนะครับทำไมผมจะไม่เคยลองนะครับ อย่างที่ผมบอกอะผมเอามาบอกบ้านเด็กบ้านที่เขาแบบ อยากจะจบอีก 2-3 วันอะที่เขามาถามว่าเขาติดชั้นนี้ชั้นนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเอ้ยเขาต้องรออีก 2-3 อาทิตย์เพื่อที่จะ fill monster ดีๆหรือว่าหา5ดาวดีๆมาใช้นะครับที่เขามาถามว่าเขาติดชั้นนี้ชั้นนี้นะครับผมก็บอกเขาให้เขาไปทำ 2-3 ดาวทั้งนั้นอะที่ผมบอกเขาอะนะครับให้ไปทำพอทำมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันใช้งานได้นะครับ มันจบได้ภายในไม่กี่วันนะครับอย่างมากเสียเวลาสัก 2-3 วันนะครับ ก็จบได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาฟิลหรือว่าทำตัว เยอะๆนะครับไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการไม่ฟังใครหรืออะไรยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมทำคลิปมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างหมั่นไส้ผมบ้างก็แล้วแต่นะครับใครที่ ข้ามจุดประสงค์ที่ เอาอคติออกไปนะครับแล้วก็มองว่าผม ทำคลิปมาฟรีๆนะไม่ได้ตังค์จาก YouTube เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับบางคนถามแนวๆอย่างเงี้ย ถามมา 4-5 คำนะครับ จริงๆผมไม่ต้องตอบก็ได้นะครับหรือไม่ต้องทำคลิปให้เขาดูก็ได้นะครับแต่ผมก็เสียเวลาออกมาแล้วก็ทำคลิปให้เขาดูนะครับเพียงกะแลกกับคำว่าพี่ผมติดตามช่องพี่อยู่นะ ไม่ได้พี่นี่ผมก็ ไม่ได้เล่นไกลขนาดนี้นะพี่ขอบคุณครับเนี่ยเพื่อแลกกับคำแค่นี้นะครับ แค่นั้นเองนะที่ผมทำมานะครับไม่ได้อะไรมากมายเลยนะจริงๆนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็เข้าใจเนาะ ว่าทำไมผมถึงชอบบอกตัว 2-3 ดาวนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำง่ายนะฮะเพื่อนๆก็ จบได้นะครับทุกคนนะครับ อย่าง เนี่ย จริงๆช่องในคลิปผมอะผมก็ บอกให้ดูเยอะนะเนี่ยช่องผมอะมาหามอยอะ ช่องของคุณนะครับจริงๆมีเยอะนะเนี่ยผมค่อยดูเนี่ยแรกๆเนี่ย ที่ผมลงไว้เนี่ย โลกคุงยิงไส้แตกอันนี้ผมลบไปแล้วนะครับ9อันดับ AB อ่ะไม่ได้ลองอันนี้ลองชุดอันนี้มันเห็นไหมเนี่ย เขาแจก ID คัมภีร์เนี่ยผมก็เริ่มหมดนะจบหอคอย100 ชั้นทีมบ้านๆใครๆก็จบได้อ่ะอันนี้มี เคียวน้ำนะครับแต่ในคลิปผมบอกไว้แล้วว่าถ้าไม่มีเคียวน้ำใช้หมามืดนะครับคลิปเนี้ยก็จะมีคนมาบอกว่าเคียวน้ำมันไม่ใช่บ้านๆนะ นะผมก็โอเคในเมื่อ คุณไม่ได้เปิดเข้ามาในคลิปแต่คุณดูแค่หัวโพสต์แล้วก็ดูแค่รูปในช่องผมใช่ไหมก็ไม่เป็นไรอ่ะมาอีกทีนึงจบหอคอยภายใน4 วันบ้านเด็กชื่นใจอ่ะอันนี้คือ ได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปนี้ที่ผมลงเคียวน้ำไปแล้วผมก็ได้บอกภายในใต้คลิปว่า ถ้าไม่มีเคียวน้ำใช้อินุมืดได้นะครับเพราะว่าเคียวน้ำเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยจะมีคนเปิดได้เท่าไหร่นะฮะเพราะมันเป็นตัว5 ดาว แต่ก็มีคนที่ไม่ได้ดูคลิปนะดูหัวโพสต์ดูรูปอย่างเงี้ยแล้วก็มาพิมพ์ใต้เมนว่า ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเคียวน้ำเป็นตัว บ้านๆอ่ะไม่เป็นไรผมก็ทำคลิปเนี่ยต่อจากนี้มาเห็นไหม จบหอคอยภายใน4 วันบ้านเด็กชื่นใจนี่4 วันนะครับทีมบ้านๆบ้านๆไหมบ้านๆเลยนะฮะไม่มีร่มไฟด้วยนะครับ นี่ทำแค่นี้นะครับจบ100ได้ทีมนี้1ยัน100เลยนะฮะเนี่ยต่อมาผมก็มาทำเรื่อยๆว่าที่การหารูนช่วง3วันแรกทำยังไงปุ๊บเนี่ยผมก็ลงมาของผมเรื่อยๆอ่ะเนี่ยจนมา เนี่ยทำทีมมังกร B12 แบบเร่งด่วนนะครับเห็นไหม อันนี้ผมก็ลงไว้นะอันนี้ผมทำได้ประมาณ50ตอนนั้น50กว่าวันมั้งทำได้นะครับ โดยการฟาร์มจาก rune มังกร ก็เหมือนกับ ผมลงบ่อยไงเพื่อนๆผมรีบ่อยลงบ่อยเห็นไหมเนี่ยแล้วผมก็มาดู ID ช่วงนั้นรับจ้างฟาร์มด้วยนะครับรับจ้างฟาร์มแล้วก็รับจ้างดู ID จากเพื่อนๆในกลุ่มในเพจในเฟซใน หาเหี่ยวอะไรที่ผมรู้จักนะครับช่วงนั้นจะรับจ้างฟาร์มด้วยนะครับ เนี่ยผมก็จ้างฟาร์มเอา ID คนอื่นมาแปลงมาจ้างฟาร์มวัน2วันจบนู่นนี่นั่นเห็นไหม2วันจบ100 2วันจบ100เนี่ยเป็นคลิปที่ ผมทำเล่นขำๆของผมนะเพราะมันเป็นช่วงกิจกรรมช่วงนั้นมาแจกเยอะนะครับผมก็ทำเล่นขำๆของผมไปนะครับ ประเด็นก็คือว่าผมไปเจอในแนว110นะครับ เป็นพวกบ้านโตนี่แหละเขาก็บอกว่าเอ้ยเพื่อนเขาจบ1วันนะครับ ผมก็ถามว่า แต่ผมว่ามันมีคนจบแหละนะครับแต่เผอิญว่าคำพูดคำจามัน ผลค่อนข้างที่จะหมั่นไส้ไงผมก็ถามว่าจบยังไงอะไหนมีให้ดูไหมเขาก็บอกว่าคนจบเขาไม่โชว์นู่นนี่นั่นอะไรครับก็เหมือนเป็น skill ปากใช่ไหม หลังจากนั้นมาผมก็รู้สึกว่า ก็นั่นแหละครับก็เขาก็ยังพูดเรื่อยๆนะเวลาเจอผมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ย2วันเนี่ยมี1วันจบนู่นนี่นั่นพูดไม่หยุดไม่สิ้นนะครับก็ จนมามีคลิปไอ้ เนี่ย อันนี้ก็รับ ID เข้ามานะครับรับ ID เข้ามาก็เล่น3วันจบเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีมาคลิปอันนี้ครับคลิปที่เป็นประเด็นกันก็คือเนี่ย1วันจบหอนะครับ ซื้อรูนบ้างเติมบ้างโกงบ้างใช้โปรแกรมบ้าง หนักสุดก็คือว่ารู้นะว่าผมจบแบบจริงๆอ่ะ ก็บอกว่า อะไรวะ บอกผมว่าใครๆก็จบได้ บรรพบุรุษผมคงภูมิใจที่ผมจบได้ เนี่ยอะไรประมาณนั้นนะฮะเนี่ย ก็คือที่ผมทำคลิปมาก็คือ น้ำลายไงมาจากคำว่าน้ำลายทั้งนั้นเลยนะครับน้ำลายของคนที่แบบว่าดูถูกผมอะนะฮะเฮ้ย2วันจบแล้ว1วันต้อง1วันนู่นค่อยมาคุยนะครับผมก็จบให้ดู1วันนะฮะ บางคนบอกว่านู่นนี่นั่นนะครับบางคนบอกว่าให้ผมทำทีมฟาร์มมังกร12ภายใน1วันอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เข้าใจนะว่าบางอย่างเนี่ยมันทำได้เนี่ยผมก็ทำให้ดูนะแต่บางอย่างมันไม่สามารถทำได้เนี่ยผมก็ทำให้ดูไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าจะ โอ้โหอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆทำทีมฟาร์มมังกร ชั้น12เนี่ยภายใน1วันนะทำได้ไงนะครับโกเลมผมยังลำบากเลยนะโกเลมผมยังทำแค่ 2-3 วันนะครับกว่าจะทำได้นะฟาร์ม11ด้วยไม่ใช่ฟาร์ม12นะ 2-3 วันนะถึงจะฟาร์ม11ได้นะครับถ้ามีคนทำได้มากกว่าผมก็โอเคครับก็ยอมรับเลยว่าเก่งมากนะครับ เนี่ยมันก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็มาจากเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามานะครับอย่างคลิปเนี้ยมัมมี่น้ำนะครับมัมมี่น้ำมีคนบอกให้ผมปั้นผมก็ลองปั้นดูนะครับ ID นี้ผมปั้นจบหอปุ๊บผมขายเลยนะจบ2หอ hard เสร็จผมขายเลยนะครับเพราะผมทำมาเพื่อที่จะมาดูว่ามัมมี่น้ำเนี่ย <laughs> มันใช้ลงหอแทน หมีมืดดีไหม แทนผัวน้ำเนี่ยตัวนี้กับหมีมืดเนี่ยอันไหนดีกว่านั่นเองคือจุดประสงค์นะครับเหมือนเป็นการลองให้คนที่อยากรู้ด้วยนะครับว่ามันดีไหมสรุปก็คือ ดีครับแต่ว่าดีไม่สุดนะครับปั้นหมีมืดดีกว่านะฮะเห็นไหมเนี่ยผมก็ลงทั้งเนี่ยหอ N หอ hard เนี่ยหอ hard เนี่ยก็ใช้มัมมี่น้ำเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข้าไปดูได้เนี่ยใช้หอ hard เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวสมบนะครับ
60 hard เนี่ย ใช้มัมมี่น้ำมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมมัมมี่น้ำมาดู
เป็นมอยซีนะครับสำหรับ เพื่อนท่านหนึ่งนะให้ผมทำคลิป
ไป
ว่ามัมมี่เนี่ยมัน
ไปอันนี้เป็นการรีวิว skill ใช่ไหม
ทีมนี้เป็นทีมที่ทำง่ายนะครับ
จึ๊บเนี่ย skill 1ก็แช่แล้วก็ติดพิษด้วยนะครับแล้วก็ stun หมู่
เพื่อนๆท่านไหนที่
ไปดูตอนหวดบอสแล้วกัน
ใช้ทีมมากก็ใช้ทีมนี้ได้เลยนะครับ
ไปดูตอนหวดบอส ไปดูตอนหวดบอส
แรงๆจ๋าๆหรือว่าไม่มีตัวที่แบบว่าเลือดถึกๆทนๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้คอมโบที่
เดี๋ยวไปดูหวดบอสนะ ครับ ดูตอนหวดบอส
ให้ monster มัน ฝั่งศัตรูเนี่ยออก turn ได้น้อยที่สุด
จะสังเกตว่าทีมที่ผมลงให้เพื่อนๆดูเป็นทีมที่แบบ
เมื่อกี้ผมลองมาแล้วเอาคาวเกิลไม่รอดนะครับเพราะว่ามัมมี่มัน
เราสามารถหาได้
ไม่ชัวร์นะ
ไม่ได้ทีมแบบ
<coughs> โอเคบอสได้ก็ยัง
เวอร์วังอลังการใช้5ดาวอะไรเงี้ยเห็นไหม
stun ให้หน่อยดี
stun มาปุ๊บมันมีน้ำแช่เห็นไหมแช่ไป2 ตัวนะฮะ
stun หน่อย โอ้ เนี่ยเพื่อนๆคือแทบจะไม่ติดเลยอะ
แล้วก็ พิษนะครับ stun
เอ้า
ตึกตึกตีมา เนี่ยรี skill
รีไปหน่อยดิ
พิษอีก
ใช้พิษฆ่าเรื่อยๆนะ
นะฮะ ใช้พิษฆ่ามันนะครับอาร์คแสงเนี่ยปุ๊บตีมา ตีมานะครับ ฮิว
โอ้โห
มันมีน้ำแช่ตัวไหนดี
อะไรดีอะติดหน่อยเถอะ
แช่เอาไม่ติดอีกนะครับแต่ว่าได้
ไม่ติดอีก
debuff หน่อยนึง
เอา
อย่างที่บอกครับ <laughs> หมีมืดดีกว่าเพื่อนๆคือถ้าหมีมืดเนี่ยไอ้พวกนี้จะโดนหักดาบหมดเลยนะแล้วมันจะตีเราไม่แรงแบบที่โดนตอนนี้นี่คือโดนแรงมาก
หักดาบ แล้วกัน สตันติดหน่อยดิ พิษรัวๆแชป
เห็นไหม พิษจากกิมทั้งนั้นเลยรัวๆนะฮะ
โอเค ฮิวไป
มัมมี่
ขอนะติดให้หน่อยเถอะ
ติดเนี่ยแช่หมดนะครับ
สวยสวยมากสวยมากไอ้หนูสตันไปทีดิ ไม่ตันไม่เป็นไรนะฮะโอเคบัฟมาแล้วนะครับ
เนี่ยก็บัฟ เนี่ย
ฮิวก่อนนะ
แล้วพอ
มึงฮิวไม่ได้หรอก
อาร์คตายแล้วก็
มีห้ามฮิวอยู่นะ
ชิวๆแล้วครับเพราะว่า
ใจเย็นๆไอ้หนู
มัมมี่มัน
เราตีตัวนี้แล้วกันครับ
มีห้ามฮิวนะฮะสบายแล้วตอนนี้เนี่ยครับก็ ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้ที่ผมคลิปที่ผมลงไว้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่ ม่อน 2-3 ดาวก็เพราะว่า มัน up skill ง่ายมันอะไรง่ายกว่านะครับแค่นั้นเองนะครับก็เลย มาบอกนะว่าผมไม่ได้ร้านไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่ก็น่าจะรู้ว่า ผมแนะนำบอกไปเนี่ยก็เอาจากที่ตัวเองเล่นนะไม่ได้เอามาจากใครเลยนะครับและ สิ่งที่ผมแนะนำไปก็มีแต่แนะนำช่วงเล่นแรกๆอ่ะช่วงคอนเทนต์การฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า RTA อะไรเงี้ยผมก็ยังถามคนในแนวอยู่นะครับคนที่เขาเก่งๆแล้วผมก็ถาม RTA นะครับผมไม่ใช่แบบเฮ้ยผมแม่งจบหอวันหนึ่งผมแม่งจบหอ2วันผมแม่งทำทีมหมาเดือนหนึ่ง ก็เสร็จแล้วแล้วผมจะเก่งกว่าทุกคนก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะผมก็ยังมีถามคนอื่นอยู่นะแนวนะครับ เรื่องของการที่ผมไม่รู้นะอย่าง RTA ตัวไหนดีอะไรอย่างนี้ผมก็ถามนะครับบางตัวที่ผมไม่เคยใช้ไม่เคยปั้นถามผมผมไม่เงียบผมก็บอกว่าไม่รู้บางคนถามชื่อผมพี่มอยอันนี้ปั้นยังไงถ้าผมไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้นะครับผมไม่ได้ว่าอวดเก่งไปซะทุกอย่างนะ ก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละครับ ผมจะบอกสิ่งที่ผมรู้แค่นั้นเองนะครับบางคนก็เข้าใจนะเขาเล่นแบบไปไกลมาก หรือบางคนก็ซื้อไอดีมานะครับไม่เคยลองปั้นเอง ช่วงแรกๆก็เลยไม่รู้นะครับแต่บ้านตัวเองโตแล้วไง ดาวทองดาวแดงแล้วเล่น RTA แล้วซื้อมาก็เก่งเลยนะครับไม่รู้ว่าแรกๆเนี่ยมันต้องเล่นยังไงมันต้องใส่รูน ยังไงในการเล่นช่วงแรกตัวอะไรคุ้มที่สุดในการเล่นช่วงแรกผมก็เข้าใจนะ ก็นั่นแหละครับก็เลยทำคลิปมาบอก ขอบคุณที่ดูแล้วก็รับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับอย่างที่บอกนะ และล่าสุดเนี่ยผมก็คุยดีด้วยนะแต่ว่าเผอิญว่าคุยไม่ดีผมก็คุยไม่ดีกลับนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนเรา นะ ไม่ใช่พระเอกหนังเนาะคุยไม่ดีมาจะได้ครับครับ ครับพ่องเลย <laughs> เหี้ยโอเคแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ